ประเด็นร้อนในสังคมไทยที่มักถูกพูดถึงกันอยู่เสมอ นั่นก็คือ เรื่องข่าวพระทำผิดวินัยทำไมสื่อถึงนำเสนอมากกว่าข่าวพระดี และผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อศรัทธาของพุทธศาสนิกชน เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมเวลาที่เราเปิดข่าวหรือไถฟีดโซเชียลมีเดีย เรามักจะเห็นข่าวเกี่ยวกับพระภิกษุกระทำผิดวินัย มากกว่าข่าวพระดีที่ประพฤติตนอยู่ในกรอบของพระธรรมวินัย คำตอบนั้นซับซ้อนและเกี่ยวข้องกับหลักการสำคัญของสื่อ นั่นก็คือเรื่องคุณค่าข่าวหรือ news values และการจัดเฟรมข่าวหรือ framing นั่นเอง นักวิชาการด้านสื่อสารมวลชนอย่างกันลุงและรูชในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ และคาร์ล ทอมสัน ได้ชี้ให้เห็นว่า ข่าวที่มีความขัดแย้งหรือ conflict มีความผิดปกติหรือ deviance มีผลกระทบสูงหรือ high impact และมีแรงกระตุ้นทางอารมณ์ หรือ emotional appeal มักจะได้รับความสนใจและถูกนำเสนอจากสื่อสารมวลชนมากกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็นข่าวเกี่ยวกับพระภิกษุ ซึ่งสังคมคาดหวังให้เป็นผู้ประพฤติดี แต่กลับกระทำผิดเสียเอง ตอกย้ำหลักความผิดปกติ และความขัดแย้งให้ยิ่งเด่นชัดขึ้น พูดง่ายๆก็คือ ข่าวพระทำผิด คือข่าวที่ขายได้ เพราะมันดึงดูดความสนใจจากสาธารณชนได้มากกว่าข่าวพระดี ที่สังคมมองว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดา ต่อให้อยู่ในธรรมวินัย ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ รู้และสอนธรรมะได้แตกฉาน หรือจะช่วยเหลือสังคมมามากเพียงใด แต่ในสายตาของคนทั่วไปและสื่อกระแสหลัก ก็ถือเป็นสิ่งที่ธรรมดาเกินไป คำถามถัดมาคือ แล้วการเสนอข่าวพระทำผิดวินัย เป็นการช่วยศาสนาหรือทำลายศรัทธากันแน่ ซึ่งพิจารณาได้เป็นสองทาง ในด้านที่เป็นผลดี แน่นอนช่วยให้สังคมรู้เท่าทัน ข่าวเหล่านี้ทำให้สาธารณชนรู้ถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของภิกษุบางรูป ช่วยป้องกันไม่ให้ตกไปเป็นเหยื่อของการหลอกลวง นอกจากนี้ยังเป็นการกระตุ้นให้เกิดการปฏิรูป โดยเป็นแรงผลักดันให้เกิดการปฏิรูปสถาบันสงฆ์เพื่อเพิ่มความโปร่งใส และสร้างกลไกตรวจสอบภายในที่ดีขึ้น และยังสอดคล้องกับหลักพุทธธรรมที่สำคัญคือ สอดคล้องกับหลักธรรมในเกสปุตตะสูตร หรือกาลามสูตร ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า อย่าเชื่อเพราะเห็นเป็นสมณะหรือครู หมายถึงไม่ให้ยึดติดในตัวบุคคล แต่ให้ยึดมั่นในพระธรรมวินัยเป็นหลัก อย่างไรก็ตาม ในด้านที่เป็นผลเสีย พบว่าการมุ่งทำข่าวพระที่ทำผิดวินัยสร้างภาพเหมารวม เพราะการนำเสนอข่าวลบซ้ำๆอาจทำให้สาธารณชนเหมารวมว่าพระส่วนใหญ่ไม่ดีไปด้วย ซึ่งเป็นภาพที่ไม่ถูกต้อง เพราะพระดีมีจำนวนมากกว่ามาก นอกจากนี้ยังบั่นทอนศรัทธา โดยผู้ที่ศรัทธาอยู่แล้วอาจเกิดความเสียใจ ระแวงสงสัย และบางรายถึงขั้นหันหลังให้กับศาสนา ในขณะที่ก็ยิ่งตอกย้ำผู้ที่ไม่มีศรัทธาว่า พวกเขาคิดถูกแล้วที่ไม่ศรัทธาในพุทธศาสนามาแต่แรก การมุ่งนำเสนอข่าวด้านลบยังอาจส่งเสริมให้เกิดการบิดเบือนข้อเท็จจริง โดยสื่อบางสำนักมักนำเสนอในรูปแบบดราม่าเพื่อเรียกยอดชม ยอดส่งต่อ และยอดติดตาม โดยไม่เน้นข้อเท็จจริง หรือไม่สะท้อนเจตนาที่แท้จริงของการปฏิรูปทำให้เกิดการบิดเบือนข้อมูล งานวิจัยด้านสื่อหลายชิ้นบ่งชี้ว่า การที่ข่าวลบมีปริมาณมากเกินไป จะส่งผลให้ความเชื่อมั่นต่อสถาบันศาสนาลดลง แม้ว่าในความเป็นจริงแล้ว จะมีพระภิกษุผู้ปฏิบัติดีจำนวนมากก็ตาม กรณีศึกษาล่าสุด อย่างกรณีข่าวสตรีแบล็กเมลพระซึ่งเป็นข่าวใหญ่ นั่นคือคดีของวิลาวัลย์เอมสวัสดิ์หรือสีกากอล์ฟที่มีการยั่วยุพระภิกษุระดับสูงหลายรูป แล้วใช้คลิปวิดีโอแบล็กเมลเพื่อเรียกเงินจำนวนมหาศาลกว่า สามร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท หรือประมาณ สิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากพระอย่างน้อย เก้า รูป เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่นำไปสู่การปลดพระสมณะหลายรูป และการเพิกถอนยศทางศาสนาตามพระราชดำริเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญญาณที่สำคัญที่ทำให้เกิดนโยบายปฏิรูปข้อบังคับสงฆ์และเพิ่มความโปร่งใสทางการเงินของวัด กรณีนี้ชี้ให้เห็นถึงปัญหาเชิงโครงสร้าง ทั้งเรื่องการจัดการทางการเงินที่ไม่โปร่งใส และการขาดกลไกตรวจสอบภายในที่เข้มแข็งของคณะสงฆ์ ปัญหานี้ไม่ได้มีแต่เรื่องการนำเสนอข่าวเท่านั้น แต่ยังฝังรากลึกอยู่ในโครงสร้างของคณะสงฆ์และจรรยาบรรณของสื่อเอง โดยปัญหาในคณะสงฆ์พบว่าการจัดการภายในวัดมักจะขาดความโปร่งใส โดยเฉพาะเรื่องการเงินที่ไม่มีระบบตรวจสอบที่ชัดเจน อีกทั้งโครงสร้างอำนาจแบบลำดับชั้น ก็อาจจำกัดการอภิปรายภายในที่เปิดกว้าง ทำให้ยากต่อการแก้ไขปัญหาเชิงระบบ ส่วนปัญหาของสื่อไทย พบว่าสื่อบางสำนักยังขาดความรับผิดชอบ และจรรยาบรรณในการรายงานข่าว เช่นการใช้ภาพเซ็นเซอร์ต่ำ หรือการนำเสนอข่าวในลักษณะล่อแหลมเพื่อดึงดูดเรตติ้ง โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของศาสนา หรือการรายงานแบบปิงปองอารมณ์ ที่เน้นความรู้สึกมากกว่าข้อเท็จจริง ดังนั้นเพื่อให้สถานการณ์ดีขึ้น ทั้งสื่อและสังคมต้องร่วมกันรับผิดชอบ โดยสื่อต้องเสนอข่าวแบบครบมิติ หรือ balance coverage หมายความว่าไม่เพียงแต่นำเสนอข่าวลบ แต่ควรให้พื้นที่กับข่าวดีด้วยเช่นกัน ได้แก่กิจกรรมที่เป็นประโยชน์ของพระภิกษุ เช่น การสอนธรรมะ การช่วยเหลือสังคม หรือการทำนุบำรุงพระศาสนา นอกจากนี้ สื่อควรหลีกเลี่ยงการจัดเฟรมแบบดราม่า โดยการรักษามาตรฐานจรรยาบรรณวิชาชีพ และตรวจสอบข้อมูลอย่างจริงจังก่อนนำเสนอ ในส่วนของคณะสงฆ์ควรเร่งสร้างกลไกตรวจสอบภายในให้มีระบบการเงินที่โปร่งใสและตรวจสอบได้ เร่งฟื้นฟูวินัยและวัฒนธรรมการมีส่วนร่วม โดยส่งเสริมให้มีการอภิปรายและแก้ไขปัญหาร่วมกันภายในคณะสงฆ์ และสำหรับพุทธศาสนิกชน ควรซึมซับศรัทธาจากตัวบุคคล มายึดมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นหลัก ไม่เหมารวมว่าพระสงฆ์ทั้งหมดไม่ดีเพียงเพราะมีข่าวเชิงลบจากพระบางรูป โดยสรุปแล้ว การแก้ไขปัญหานี้ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยสื่อต้องรายงานด้วยความรับผิดชอบ ครบถ้วนตามข้อเท็จจริง และให้ความสำคัญกับข่าวพระดีให้มากขึ้น เพื่อสร้างความสมดุลทางข่าวสาร ในส่วนของคณะสงฆ์ควรสร้างกลไกตรวจสอบภายในที่โปร่งใส ฟื้นฟูวินัย และส่งเสริมวัฒนธรรมการมีส่วนร่วม เพื่อป้องกันปัญหาและสร้างความศรัทธาคืนมา และสำหรับพุทธศาสนิกชน ควรซึมซับศรัทธาจากตัวบุคคล มายึดมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นหลัก ไม่เหมารวมว่าพระสงฆ์ทั้งหมดไม่ดีเพียงเพราะพฤติกรรมของคนไม่กี่คน การทำความเข้าใจในมิติเหล่านี้จะช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมของปัญหา และร่วมกันสร้างสรรค์สังคมที่ดีขึ้นได้ เพื่อให้พระพุทธศาสนายังคงอยู่คู่กับสังคมไทยอย่างมั่นคงและสง่างามไปตราบนานเท่านาน